อยากคู่กันมากอยากคู่อะ
เอา รสชาติอะไรนะคะ ขมกลางมันน้องละ ขมกลางเผ็ดได้เนาะ เผ็ดน้อยขมกลาง
อยาก
โอเคใส่เลือดน้ำเนาะใส่เลือดคนน้ำเนาะโอเคครับ
อยากคู่อยากเรียกอยาก
เดี๋ยวจัดให้เลยนะครับผม ขมกลางเผ็ดน้อย จำหนึ่งได้เลยเด้อ
คือว่าอยากคู่อยากอยากเรียก
เราเรียกไอ้นางฟ้าคน
อยากเรียกอยากคู่
สวยมากสวยที่สุดในโลก ที่บอกคลิปน้ำไอ้มาน้องละ
ได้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 
บ่ออกบอก
ได้แล้ว
เอ้า จ้า บ่แม่นคุยกับน้องเพิ่นอยู่คุยเดียวเพิ่นบ่ได้แต่งตัวเซ็กซี่มาบัดนี้
ไม่เชื่อคำพูดแล้วจำไว้
ก็เลยบ่รู้ว่างามคักปานนี้ว่าบ่แต่งตัวเซ็กซี่มางามคัก
คนงามกับมาคนงามนะคนงามกับมาคนงามแล้ว
งามจนจำบ่ได้เนาะ
เออ กูเสียหรอ
งามจนลืมชื่อพี่น้อง
คนงามมาคนงามแล้วเนี่ย
โอ้บ่ได้มานี่โดนเลย
ฮะ
บ่ได้มานี่โดนแล้ว
มันน้ำครับผม
บ่ได้มากินโดนแล้วอีหลีแล้วตั้งแต่ให้ชื่อไว้ จนอ้ายลืมแล้วอิหยัง
เสียว่าได้เสียว่าได้มันโตไม่เสีย
อ่อนละมึงแม่นบ่ ชื่อหยังว่าอ่อน ใช่ไหม ชื่ออะไรนะอ่อนแม่นบ่
เสียมาเสียเล็ดแล้ว
ชื่ออ่อนแม่นบ่โอ้แสดงว่าจำแม่นขนาด จำรู้จักชื่อพร้อมนะนี่เพราะว่าให้ชื่อกันไว้เยอะเนาะ แสดงว่าเมื่อไรมาโดนแล้ว
ดู
แสดงว่าพ่อข้า
เสียอะไรเลื่อนเราประเทศไทยเนี่ย
จำแม่นไอ้เขาไม่รู้ว่าตัวสิผู้งามปานนี้
มาเสียตัวไม่ได้ประเทศไทยเลื่อนแล้วบาทเนี่ย
แต่เมืองนวดปีนี้เราไม่ได้
เห็นแต่หน้าเพิ่นเนาะเขาก็บ่ได้เห็น
เดี๋ยวมาเล่าสองสามเสียเนี่ยมือมือมันแล้วอยู่
มื้อนี้เพิ่นแต่งตัวมาเซ็กซี่
น้ำบ่ท่วมบ่
ชื่ออ่อนเด้อพี่น้อง
สะพานมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวพระรามสองเนี่ย
งามหลายครับพี่น้อง เพิ่นมาบ่ออกดอกเนาะ
เชื่อไม่ได้
ออกอยู่ในใจอ้ายกับพ่อเนาะน้องล่ะ
เฮ้ยเขาพระรามสองเนี่ยเสียแล้วเนี่ยเขาบอกมึง
นี่เฮ็ดซ้ำนี้ได้เนาะ เดี๋ยวอ้ายจะไปร้านชูกินเบิดมือเลย ขมหรือเปรี้ยวนะ ขมกลางขมหน่อยเดียว
ยัง
กลาง หนึ่งสองสาม
มาทักคอเดี๋ยว
ก้มบานะ
จำได้เพิ่นให้ซื้อไว้ เห็นเพิ่นผู้เป็นทหารก็ได้ขอซื้อเพิ่นไว้
เดี๋ยวให้ผมได้ลุกขึ้นนั่งกินแล้ว
จำได้ว่าเพิ่นซื้ออ่อนไม่ใช่
นะครับ ยันหรือไม่แล้วมา
ครับอ้ายสวัสดีครับ
ยังยันแล้วมา
ป้าโดนจัก กับบ่โดนมาได้เลยเนาะแต่ยังจำได้อยู่ แสดงว่าเป็นคนอยู่ในใจอยู่ดอกฉันนะ อยู่ในใจไปคนนี้อยู่ดอก เพราะว่ามามื้อนี้งามกว่าเก่าหลาย
ยังเอาแล้วคนหลับไหม คนหลับ
เที่ยวเพิ่นใช้แม่มาบ่เห็นหน้า
ผมคนหลับไหม
ก็เลยบ่รู้จัก ชิมบ่ ชิมบ่เดี๋ยวชิมใหม่เด้อ เห็นหน้าจำได้เลย อืม เรียบพี่ลิสุดยอดเลย
ไม่ว่าไม่ว่าหรอก
แซ่บแซ่บแซ่บบ่ได้ยกโป้เด้ ยินบ่ น้องลา แซ่บแซ่บ อย่าไปนี่ฮะเนาะ
ฮอดแล้วฮอดแล้ว
ก็บ่ยอมเขามาพี่พี่แม่เขามาโฮมพี่ ยอมเขามาโฮมพี่ก็ได้เด้อบ่รังเกียจดอกจ้า เดี๋ยวดิเขียนไว้ในใจเด้อชื่อนี่เด้อเขียนไว้ดีเนาะ โอ้สันออกมาพวกข้าสวดตอดออก
เซลเขาหลายเขาผมมาซื้อได้
โอ้ยวะโอ้ยโอ้ยมาเด้อสนามเศร้าเซลเลยสนาม น้องเอ๋ยเนาะขอโทษค่ะ ผมเป็นทหารเป็นเซลแล้วเนาะพี่น้อง โอ้บ่เซลจังไหนฮู้จักฮอดชื่อ เพิ่นบอกชื่อไว้แล้ว
หลายเด็กหน่อยมันตื่นเลย
นี่ โอ้ ตกใจอยู่บ่น้องลา บ่ตกดอกเนาะครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้ากันแล้วกันขอโทษด้วยน้องลาเด้อ